สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆ คนอาจจะมีให้กับตัวเองและพลังเบื้องสูงนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้นฉบับของคลิปชื่อว่า Four Surprising Reasons Why the Universe Make You Wait หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ สี่เหตุผลอันน่าประหลาดใจ ถึงสาเหตุที่จักรวาลทำให้คุณรอคอย คลิปนี้มาจากช่องที่ชื่อว่า Better Life เอาละครับ เรามาลองฟังเนื้อหากันดูดีกว่า บางครั้งชีวิตก็เป็นเหมือนห้องที่คุณต้องรอคอยที่ต่อกันไปเรื่อยๆ แต่ละห้องจะนำไปสู่การปลดล็อกช่วงเวลาที่สำคัญ เพื่อความก้าวหน้าถัดไป เรารอคอยให้ความฝันปรากฏออกมา เพื่อให้โอกาสได้เกิดขึ้น เพื่อช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่เราจะเคลื่อนไหว แล้วคุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าทำไมจักรวาลจึงอยากให้คุณรอคอย มันไม่ใช่เพียงแค่การทดสอบความอดทน แต่มีเหตุผลที่ลึกล้ำ เบื้องหลังการหยุดชั่วคราวนี้ ซึ่งเราจะมาสำรวจร่วมกัน เพื่อเผยให้เห็นเส้นด้ายที่มองไม่เห็น ที่ได้ถักทอร้อยเรียงชีวิตของเราไว้ด้วยกัน บนผืนผ้าใบอันยิ่งใหญ่แห่งนี้ ข้อที่หนึ่ง คุณยังไม่พร้อม ในชีวิตเรามักพบตัวเองกำลังรอคอย ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยให้ความฝันเป็นรูปเป็นร่าง หรือโอกาสที่จะเผยออกมา หรือเวลาที่เหมาะสมเพื่อการลงมือทำ เวลาของการหยุดนิ่ง หยุดชั่วคราว อาจทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดและน่าสับสน แต่คุณเคยได้พิจารณาหรือไม่ว่า บางทีคุณอาจยังไม่พร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นก็ได้ เพราะจักรวาลมีองค์ความรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่มันรั้งคุณเอาไว้ก็เพราะเหตุผลบางอย่าง การรอคอยนั้นเป็นศิลปะ เป็นทักษะที่ละเอียดอ่อนที่สอนเรื่องความอดทนและความยืดหยุ่น มันง่ายมากที่จะรู้สึกกระสับกระส่าย เพราะคุณยอมจำนนต่อแรงกระตุ้นในการก้าวไปข้างหน้า เป็นการเร่งรีบไปสู่ชีวิตบทใหม่ โดยที่ไม่ได้เข้าใจบทเรียนจากในอดีตอย่างแท้จริง ด้วยความเร่งรีบนี้ทำให้เราสามารถมองข้ามรายละเอียดที่สำคัญ เพิกเฉยองค์ความรู้ภายในอันมีค่า และที่สำคัญกว่านั้นทำให้พลาดโอกาสในการเตรียมความพร้อมสำหรับสิ่งที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า ลองคิดแบบนี้เมื่อคุณกำลังรอคอย นั่นเป็นโอกาสเพื่อการพิจารณาสิ่งที่เป็นจุดประสงค์ และเป้าหมายอันแท้จริง มันไม่เกี่ยวกับการไม่ทำอะไรเลย แต่มันเกี่ยวกับการใคร่ครวญ เป็นช่วงเวลาของการสะท้อนตัวเอง ซึ่งคุณสามารถประเมินความพร้อมของความเข้มแข็ง และพื้นที่เพื่อการเติบโตที่มากขึ้น ด้วยการโอบรับช่วงเวลาแห่งการรอคอยนี้ คุณได้ยินยอมให้ตัวเองวิวัฒน์เพื่อแปลงร่างไปสู่คนที่มีความสามารถในการรับคำอวยพร และความท้าทายที่ยังไม่บรรลุผล จักรวาลนั้นทำงานในเวลาที่นอกเหนือจากความเข้าใจของเรา ดังเช่น อาจารย์ผู้ปราดเปรื่องที่รู้ดีว่า เมื่อไหร่คุณถึงจะพร้อมต่อการได้รับในสิ่งที่ร้องขอ ไม่ใช่เพียงแค่ความพร้อมภายนอก งานที่ใช่คู่ที่สมบูรณ์แบบ หรือโอกาสในอุดมคติ แต่ยังรวมไปถึงความพร้อมภายในอีกด้วย เราได้เตรียมความพร้อมทางอารมณ์และทางจิตวิญญาณสำหรับสิ่งที่เราแสวงหาอยู่หรือไม่ แนวคิดนี้ถูกห่อหุ้มไว้อย่างงดงาม ด้วยถ้อยคำจากนักปราชญ์และกวีรูมี่ สิ่งที่ท่านแสวงหาก็กำลังแสวงหาท่านด้วย คำพูดเช่นนี้บ่งบอกว่ามีการเตรียมพร้อมร่วมกัน เป็นการหลอมรวมอันศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งที่เราปรารถนาก็ตระเตรียมตัวเองเพื่อเราเช่นเดียวกัน จักรวาลนั้นมีองค์ความรู้อันกว้างใหญ่ รอคอยให้เกิดการจัดเรียงที่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเมื่อคุณพบว่าตัวเองอยู่ในช่วงของการรอคอย จงยอมรับมัน ใช้เวลาเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโต ไตร่ตรองถึงประสบการณ์ในอดีตของคุณ เข้าใจบทเรียนเหล่านั้น และนำมันมาใช้เพื่ออนาคตของคุณเอง จงไว้วางใจในจังหวะเวลาของจักรวาล เพราะมันไม่ใช่แค่ตอนที่คุณมีความรู้สึกว่าตัวเองพร้อม แต่ต้องเป็นตอนที่คุณพร้อมจริงๆ จำไว้ว่า การรอคอยไม่ใช่การกระทำที่นิ่งเฉย แต่เป็นกระบวนการเพื่อการเป็น จักรวาลไม่ได้ชะลอความฝันของคุณอย่างไม่มีสาเหตุ แต่กำลังขัดเกลาสร้างคุณให้กลายเป็นคนที่ไม่เพียงจะสามารถบรรลุความฝันของตัวเอง แต่ยังสามารถรักษาและทนุถนอมความฝันเหล่านั้นด้วย ความพร้อมของคุณไม่ใช่แค่การบรรลุเป้าหมาย แต่เป็นการเพลิดเพลินกับการเดินทาง และอยู่ในปัจจุบันไปตลอดเส้นทางนี้ ข้อที่สอง คุณถูกปรับเปลี่ยนไปยังเส้นทางอื่น คุณมักมีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนในใจ เส้นทางที่เราเชื่อว่าดีที่สุดสำหรับเรา แต่ในบางครั้งจักรวาลก็มีแผนในแบบอื่น และเราพบว่าตัวเองได้ถูกเปลี่ยนเส้นทางไป การเปลี่ยนเส้นทางไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว หรือทางอ้อมจากความสำเร็จ แต่ที่จริงเป็นข้อบ่งชี้ว่าเส้นทางที่แตกต่างที่ดีกว่ากำลังรอคอยเราอยู่ แนวคิดเรื่องการถูกเปลี่ยนแปลงเส้นทางโดยจักรวาล อาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง ดังที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งนิสัย ที่รู้สึกสบายใจกับสิ่งที่คุ้นเคย และบ่อยครั้งก็ต่อต้านกับการเปลี่ยนแปลง เมื่อแผนของเราถูกเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่ยินยอม อาจก่อเกิดความรู้สึกว่าเราได้สูญเสียการควบคุม ราวกับว่าจักรวาลกำลังเล่นเกมของแรงบันดาลใจกับเรา อย่างไรก็ตาม มันสำคัญที่จะต้องตระหนักว่า การเปลี่ยนแปลงในเส้นทางเหล่านี้มักเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ ลองพิจารณาดูไม่แน่ว่าเส้นทางที่คุณกำลังเดินไปอาจไม่สอดคล้องกับค่านิยมที่ลึกซึ้งที่สุดหรือเป็นไปตามศักยภาพที่แท้จริงของคุณ บางทีแล้วเป้าหมายที่คุณได้ตั้งเอาไว้เป็นเรื่องของความคาดหวังทางสังคมมากกว่าเป็นสิ่งที่คุณหลงไหลอย่างแท้จริง จักรวาลมีภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมันมองเห็นภาพที่ใหญ่กว่าภาพที่หลายครั้งเรามองไม่เห็น จักรวาลนั้นเข้าใจความเข้มแข็งความอ่อนแอและบทเรียนที่เราจำเป็นต้องได้รับเพื่อการวิวัฒน์ที่มากขึ้น ด้วยการปรับเปลี่ยนเส้นทางจักรวาลได้เปิดโอกาสให้เราปรับเข็มทิศให้สอดคล้องเพื่อนำไปสู่เป้าหมายที่แท้จริง การถูกเปลี่ยนเส้นทางยังเป็นบทเรียนเพื่อการไว้วางใจและการยอมจำนนด้วยความเชื่อว่ามีเหตุผลอยู่เบื้องหลังในทุกการพลิกผันทั้งหลายแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ชัดเจนอย่างทันทีทันใดแต่ด้วยความเข้าใจที่ว่าบางครั้งวิธีการที่ดีที่สุดในการไปถึงจุดหมายก็คือปล่อยวางแผนการที่เข้มงวดและเชื่อมั่นในกระบวนการ การเชื่อมั่นนี้ไม่ได้เป็นกระบวนการแห่งการนิ่งเฉยแต่เป็นการอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริงและเปิดไปสู่ความเป็นไปได้กับโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงไม่คาดคิดการเปลี่ยนแปลงเส้นทางยังสอนเราในเรื่องของความยืดหยุ่นและการเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน เราจะเรียนรู้ที่จะปรับตัวและค้นหาจุดยืนกับพื้นที่ที่เราคุ้นเคย เป็นการทดสอบความสามารถในการรับมือกับความไม่แน่นอนและเดินหน้าต่อไปแม้เส้นทางจะยังไม่กระจ่างชัด ความยืดหยุ่นในแบบนี้เป็นทักษะอันมีค่าเป็นตัวที่รับมือไม่เพียงแค่สถานการณ์ในปัจจุบันเท่านั้นแต่เป็นทุกความท้าทายที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเส้นทางนี้มันสำคัญมากที่จะต้องคงสติการตระหนักรู้และใส่ใจต่อสัญญาณและสัญลักษณ์ที่จักรวาลได้ส่งมาให้คุณ คุณจะได้พบเจอโอกาสใหม่ๆที่เผยตัวเองออกมาแด่คุณโดยเฉพาะซึ่งสำคัญต่อการเติบโต การตระหนักรู้นี้จะช่วยคุณได้ประโยชน์สูงสุดจากเส้นทางที่เปลี่ยนไป ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นการเชื้อเชิญให้สำรวจโลกใหม่เพื่อการเติบโตและเปลี่ยนแปลง เป็นการย้ำเตือนว่าในบางครั้งการจะไปถึงจุดหมายได้ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงแต่เป็นการยอมรับจุดพลิกผันและทางเลี้ยวบนเส้นทางแห่งชีวิต ดังนั้นเมื่อคุณได้พบว่าได้ถูกเปลี่ยนแปลงเส้นทางก็เพียงแค่หายใจเข้าให้ลึกและเชื่อมั่นในแผนการของจักรวาลรวมทั้งเปิดกว้างต่อการผจญภัยใดๆที่รอคอยคุณอยู่ณเบื้องหน้า ข้อที่สาม ยังไม่ถึงเวลา การทำความเข้าใจเรื่องของเวลาอาจเป็นกิจกรรมที่ดีมากในแง่ของภูมิปัญญาและความอดทน แนวคิดเรื่องยังไม่ถึงเวลาสำหรับเหตุการณ์หรือความปรารถนาบางอย่างในชีวิตของเรา ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการรอคอยเท่านั้น แต่เป็นการตระหนักว่าทุกสิ่งมีฤดูกาลที่เป็นเวลาอันสมบูรณ์แบบที่มันจะเผยตัวออกมา หลักปรัชญาโบราณที่มีคุณค่าได้เผยองค์ความรู้ภายในที่ดีงาม พวกเขาเชื่อว่าก็เหมือนกับธรรมชาติที่ชีวิตของเราถูกควบคุมด้วยวงจรชีวิตและฤดูกาล มีคำกล่าวอันมีชื่อเสียงบอกไว้ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง มีเวลาสำหรับทุกกิจการ งานทั้งหลายภายใต้สวงสวรรค์ แนวคิดนี้ได้สนับสนุนให้เราเข้าใจจังหวะในชีวิต ในธรรมชาติ และการเคลื่อนไหลของเหตุการณ์ต่างๆ หากเราเผชิญกับความล่าช้าหรือความล้มเหลว มันจะมีแรงกระตุ้นที่จะบังคับให้เราฝืนธรรมชาติของสิ่งต่างๆ แต่การทำแบบนี้อาจก่อเกิดความหงุดหงิดและการเหนื่อยล้าที่มากขึ้น แทนที่จะเป็นแบบนั้น การรับเอาแนวคิดเรื่องความอดทน หมายถึงการยอมรับว่าไม่ใช่ทุกช่วงเวลาจะเหมาะต่อการลงมือทำ บางครั้งการลงมือทำที่ดีที่สุด คือการไม่ทำอะไรเลย และปล่อยให้ธรรมชาติได้เผยตัวออกมา แนวคิดแบบนี้สอดคล้องกับเรื่องของจังหวะเวลาแห่งจักรวาลอย่างงดงาม มันคือความเข้าใจว่ามีพลังงานบางอย่างที่กำลังทำงานอยู่นอกเหนือการรับรู้ของเรา เหมือนกับชาวนาที่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรหว่านเมล็ดพันธุ์ คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปล่อยและเมื่อไหร่ควรลงมือทำ ในชีวิตของเราก็อาจหมายถึงการเรียนรู้ว่าเป้าหมายบางประการหรือความสัมพันธ์บางอย่างอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง นั่นเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ในบางครั้งคุณอาจยังไม่พร้อมที่จะยอมรับมันได้อย่างเต็มที่ หรือสถานการณ์ภายนอกบางอย่างที่ไม่สอดคล้องกัน การยอมรับในเรื่องนี้สามารถนำไปสู่ความสงบสุขและลดความเครียดในการพยายามควบคุมในทุกๆสิ่ง ยิ่งไปกว่านั้น มุมมองแบบนี้สามารถช่วยเราปลูกฝังความอดทนและความไว้วางใจ ความอดทนในบริบทนี้ไม่ใช่การรอคอยแบบไม่ทำอะไร แต่เป็นการปฏิบัติเพื่ออยู่ในห้วงเวลาแห่งปัจจุบัน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้ในตอนนี้ และไว้วางใจว่าส่วนที่เหลือจะมาในเวลาที่เหมาะสม มันเกี่ยวกับการหล่อเลี้ยงเป้าหมายและความฝันของเรา โดยให้เวลาเพื่อการเติบโต เช่นเดียวกับชาวสวนที่รอคอยด้วยความรู้ว่า พืชแต่ละประเภทจะมีฤดูกาลที่เบ่งบานต่างกัน วิธีการนี้ยังกระตุ้นให้เราโฟกัสที่การเติบโตและเตรียมความพร้อมส่วนบุคคล ในขณะที่รอจังหวะอย่างเหมาะสม เราก็สามารถพัฒนาตัวเองให้ได้รับทักษะ สติปัญญา และวุฒิภาวะที่จำเป็น เมื่อช่วงเวลาของเราเดินทางมาถึง ด้วยวิธีการนี้เมื่อเวลาที่ใช่มาถึง เราได้เตรียมพร้อมอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะฉวยโอกาสนั้นไว้ และโอบรับประสบการณ์ที่มาถึงเรา โดยพื้นฐานแล้ว แนวคิดเรื่องเวลาในจักรวาล เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความกลมกลืนของจังหวะชีวิตตามธรรมชาติ มันคือการรับรู้ว่ามีเวลาที่เหมาะสมสำหรับทุกๆอย่าง และบทบาทของเราคือการทำให้ตัวเองสอดคล้องกับกระแสนี้ เพื่อเตรียมการและพร้อมเมื่อฤดูกาลของเรามาถึง ในขณะที่เราดำเนินชีวิตต่อไป จงจดจำภูมิปัญญาของความอดทน และความงามตามวัฏจักรของธรรมชาติ การค้นหาความสงบสุขในการทำความเข้าใจว่า ทุกสิ่งมีเวลาที่สมบูรณ์แบบของมัน ข้อที่สี่ สิ่งที่ดีกว่าจะมาถึง แนวคิดเรื่องสิ่งที่ดีกว่าจะมาถึง เป็นการเตือนใจอันทรงพลังที่ว่า สิ่งที่เรากำลังปรารถนา อาจไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดในระยะยาว และจักรวาลอาจมีสิ่งที่เติมเต็มมากกว่า รอคอยเราอยู่ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเข้าใจ และศรัทธาว่า บางครั้งสิ่งที่ทอดรออยู่เบื้องหน้านั้น ดีกว่าสิ่งที่เราหวังไว้ในตอนแรกเป็นอย่างมาก เมื่อเราพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในช่วงแห่งการรอคอย เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกถึงความเร่งด่วนและ หรือการไร้ซึ่งความอดทน เราอาจถูกล่อลวงให้ใช้ทางลัด หรือยินยอมให้กับสิ่งที่คู่ควรน้อยกว่า อย่างไรก็ตาม การยอมรับความอดทน อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่คุ้มค่าและเหมาะสม ทั้งกับความต้องการและแรงบันดาลใจที่แท้จริงที่มากกว่า เมื่อพิจารณาถึงการเปรียบเทียบกับชาวสวนที่คอยดูแลพืชพันธุ์ ชาวสวนจะไม่เร่งการเจริญเติบโตด้วยการดึงต้นกล้า เพื่อให้มันเติบโตเร็วยิ่งขึ้น แทนที่จะเป็นแบบนั้น พวกเขาจัดเตรียมสภาวะต่างๆให้เหมาะสม รดน้ำให้แสงแดดและธาตุอาหารที่จำเป็น จากนั้นก็รอคอยอย่างอดทน เพื่อให้ธรรมชาติได้ทำงานของมัน ผลที่เกิดก็คือ พืชจะเติบโตอย่างแข็งแรงเช่นเดียวกับชีวิตของเรา ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดบ่อยครั้งมาจากการทนุถนอมเป้าหมาย และความฝันของเราด้วยความภาคเพียรและการเอาใจใส่ จากนั้นก็ปล่อยให้มันเปิดเผยออกมาในเวลาของมันเอง การศรัทธาว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังจะเกิดขึ้น คือการมีศรัทธาในกระบวนการแห่งชีวิต เกี่ยวกับความเข้าใจที่ว่า ในทุกความล่าช้าและความท้าทายจะนำไปสู่บางอย่างที่มีความหมายมากกว่า ความศรัทธาไม่ใช่แค่การหยุดนิ่ง แต่มันเป็นสภาวะของความหวังที่กระตือรือร้น และมีส่วนร่วมในปัจจุบัน ควบคู่ไปกับการมองโลกในแง่ดีเพื่ออนาคต นอกจากนั้นด้วยกรอบความคิดแบบนี้ยังช่วยให้เราเติบโตมากขึ้น ระยะเวลาของการรอคอยอาจเป็นเวลาเพื่อการพัฒนาส่วนบุคคลอันยิ่งใหญ่ เนื่องจากมันเสนอโอกาสในการปลูกฝังคุณธรรมอย่าง ความอดทน ความยืดหยุ่น และความกตัญญู ด้วยคุณสมบัติเหล่านี้ไม่เพียงทำให้เราเป็นบุคคลที่เข้มแข็งมากขึ้น แต่มันยังช่วยเตรียมความพร้อมให้กับเรา และมีความสุขกับสิ่งที่ดีกว่า เมื่อมันเดินทางมาถึง แนวคิดที่ว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังมา ยังช่วยส่งเสริมความรู้สึกของการมองโลกในแง่ดี มันกระตุ้นให้เรามองชีวิตเป็นการเดินทางที่เป็นธรรมชาติ ความท้าทายและจุดตกต่ำไม่ใช่สิ่งที่ถาวร มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของวัฏจักรที่ยิ่งใหญ่กว่า เช่นเดียวกับฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลง ในห้วงเวลาแห่งความโหดร้ายของฤดูหนาว ที่สุดแล้ว มันก็มอบเส้นทางให้กับฤดูใบไม้ผลิที่จะเบ่งบานมากขึ้น ขั้นตอนที่ยากลำบากในชีวิต ที่สุดแล้วก็นำไปสู่ช่วงเวลาที่ดีกว่าเดิม ในการยอมรับแนวคิดนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องจดจำก็คือ การกระทำและทางเลือกเป็นบทบาทที่สำคัญ ในขณะที่เราเชื่อถือแผนการของจักรวาล เราจำต้องเลือกเส้นทางที่ชาญฉลาด และลงมือทำในสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของเรา มันคือความสมดุลของการทำงานในส่วนของเรา และปล่อยวางความต้องการในการควบคุมทุกผลลัพธ์เอาไว้ สรุปก็คือ การยึดมั่นในความเชื่อที่ว่าสิ่งที่ดีกว่ากำลังมา คือการผสมผสานระหว่างความไว้วางใจ ความอดทน และความหวังที่ดำรงอยู่ เป็นการยอมรับว่า จักรวาลได้วางแผนเพื่อเราไว้ทุกอย่าง รวมทั้งช่วงเวลาแห่งการรอคอยและการเตรียมพร้อมด้วย แต่ช่วงเวลาดังกล่าวจะนำเราไปสู่บางอย่างที่มีความหมาย และเติมเต็มได้มากยิ่งขึ้น ด้วยการยอมรับมุมมองแบบนี้ทำให้เราเปิดตัวเองออกไปสู่อนาคตที่เต็มไปด้วยศักยภาพและความสุข โดยรู้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ หากชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกด Subscribe ช่อง Book for Life เพื่อกลับมาทบทวนเนื้อหาและรับฟังคลิปใหม่ๆได้ในทุกวัน แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ